สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกๆท่านนะครับมาชม สูตรหวย 3 ตัวบน 2 ตัวล่างหวยรัฐบาลนะครับคำเตือนนะครับ เป็นแนวทางในการคิดเลขเท่านั้นนะครับ สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีคิดสูตร 3 ตัว ก็จะเอารางวัลที่ 1 6 ตัว มาเป็นตัวตั้งกับเลขท้าย 2 ตัวนะครับ อย่างงวดนี้นะครับ รางวัลที่ 1 ออก 4 2 4 6 0 3 ล่าง 39 แบ่งมาเป็น 3 ชุดนะครับ 4 ตัวแรกดึงลงมาบวก 4 ตายตัวนะครับ ได้เท่ากับ 8 ตัวต่อมานะครับ หลัก 10 ของชุดที่ 2 บวกกับหลัก 10 ตัวแรกนะครับ บวก 2 ตายตัวนะครับ0บวก3ได้3บวก2ได้เท่ากับ5นะครับ เอา 8 ตัวแรกที่ได้บวกกับ5นะครับ ได้3 3บวก3ตายตัวได้ 6 ตรงนี้นะครับ3บวก6ได้ 9 ตัวนี้ตัวล่างนะครับ5บวก6ได้1นะครับ งวดออกมา วันนี้หวยออกข้างบนนะครับ ที่คิดได้จะตามนี้หวยออก 5 3 8 ถูกโต๊ดนะครับ ส่วน 2 ตัวล่างคิดได้ 91 กับ 61 อันนี้ไม่ถูกนะครับ มาดูงวดต่อมานะครับ เอา 8 3 5 5 3 8 แล้วก็ 73 มาเหมือนเดิมนะครับ ตัวแรก 8 บวก 4 ตายตัวได้เท่ากับ 2 นะครับ หลัก 10 ของชุดที่ 2 บวกกับหลัก 10 2 ตัวล่างนะครับ บวก 2 ตายตัว 3 บวก 7 ได้เท่ากับ 0 บวก 2 เท่ากับ 2 2 บวก 2 เท่ากับ 4 4 บวก 3 ตายตัวได้ 7 4 บวกกับ 7 เท่ากับ 1 นะครับ 2 บวกกับ 7 เท่ากับ 9 เพราะฉะนั้นงวดนี้จะได้เลข 2 4 1 2 4 2 2 4 7 2 4 9 หวยออก 3 ตัวบนจะเป็น 4 2 2 ถูกโต๊ดนะครับ ล่างให้ 19 กับ 79 อันนี้เข้า 19 เต็มๆนะครับ มาดูงวดต่อมานะครับ ก็จะเป็น 890 422 กับ 19 นะครับ 8 ตัวแรกบวก 4 ตายตัวได้เท่ากับ 2 2 ตัวกลางนะครับ หลัก 10 บวกกับ 1 หลัก 10 บวก 2 ตายตัวเท่ากับ 5 นะครับ เอา 5 บวกกับ 2 ได้ 7 7 บวก 3 ตายตัวเท่ากับ 0 7 บวก 0 ได้กับเท่ากับ 7นะครับอันนี้ผิดอันนี้เขียนผิดนะครับ5บวก0เท่ากับ5นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ3ตัวก็จะได้270 273 275 2ตัวก็จะได้75กับ05นะครับ ก็ ออกข้างบน270ตรงๆล่าง05อันนี้เขียนผิดนะครับ7บวก0จะได้เท่ากับ7นะครับตัวนี้ อันนี้ต้องเป็น7นะครับ จะได้75กับ05นะครับ อันนี้แก้ไขนิดนึงนะครับเป็น75นะครับ งวด16เมษายนนะครับ ก็จะเป็นเอารางวัลที่1แบ่งเป็น2ชุดเหมือนเดิมนะครับ472 270แล้วก็05 1อันดับแรกก็คือ4ตัวแรกนะครับบวก4ตายตัวเท่ากับ8ชุดที่2ก็คือ7หลัก10บวกกับ0หลัก10บวก2ตายตัวเท่ากับ9 8บวกกับ9เท่ากับ7นะครับ7บวกกับ3ตายตัวเท่ากับ0 7บวก0ได้7นะครับ9บวก0ตัวนี้ได้9นะครับ3ตัวบนจะได้877 879 870 873ส่วนข้างล่างก็จะได้79กับ09นะครับ ก็ลองเอาไปเสี่ยงดูนะครับสำหรับ คนที่ชอบเสี่ยงโชค นะครับ ย้ำนะครับ สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ3ตัวบนก็จะได้877 879 870แล้วก็873 2ตัวล่างนะครับก็จะเป็น79กับ09หาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ